สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าก็จะกลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกนะคะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางมาถึงเลข 4 แล้วนะคะ แต่เราก็ยังสามารถที่จะดูอ่อนเยาว์นะคะ กว่าอายุจริงได้นะคะ หนึ่งในวิธีง่ายๆนะคะ ที่พี่ชีต้าใช้นะคะ ก็คือการแต่งตัวนะคะ แต่งให้ดูแบบ สดใสดูอ่อนเยาว์ลงนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องดูสุภาพนะคะ แล้วก็ แต่งหน้าค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ ที่ ไม่มีอันตราย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพียงแต่เราแค่สละเวลาสักวันละ10 นาทีนะคะ กลับมาแต่งหน้านะคะ ให้ดูดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็คือ แต่งให้เราตัวเองให้ตัวเราเนี่ยสบายใจขึ้นนะคะ ดูดีเวลาส่องกระจกหันไปใครถ่ายรูปกับเรา เอาไปลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราต้องเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ บางทีเราก็ ไม่ได้อยากจะแต่ง แต่ว่าบางที ก็ต้องมีบ้างนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ต้องแต่งจัดเต็มนะคะ แต่ก็มีเขียนคิ้วทาแป้งทาปากอะไรอย่างน้อยก็ยังดีนะคะ เผื่อว่าบังเอิญเราไปเจอใครแล้วเขาแบบถ่ายรูปกันลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่ ถ้าเราไม่พร้อมคือแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้สักอย่างนะคะ ไปลงเฟซนะคะ บางทีเราก็จะแบบนอยแบบโอ๊ยทำไมต้องแบบมาชวนฉันถ่ายรูปวันนี้ด้วยเนี่ยอะไรเงี้ยไม่พร้อมเลยอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องเตรียมตัวไว้นะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องจัดเต็มมากก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีเวลานะคะ ก็จัดเต็มค่ะอ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าก็จะมาใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นของศรีจันทร์ค่ะ นะคะ ก็กดครั้งเดียวพอค่ะ เท่านี้นะคะ ดูเหมือนไม่น่าจะพอนะคะ แต่พอค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ก่อนใช้แล้วก็วอร์มๆนิดนึงนะคะ ตบๆๆไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลงที่หน้าเราได้เลย ตรงไหนที่ เราต้องการเน้นมากๆนะคะ อย่างเนี้ย ช่วงนี้จะมีสิวนะคะ แล้วก็ลงช่วงนั้นเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ค่อยๆลงไปนะคะ ทั่วหน้านะคะ ไม่จำเป็นต้องลงเยอะนะคะ เพราะว่า ครีมของเขานะคะ รองพื้นศรีจันทร์ค่อนข้างที่จะมีความ เข้มข้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการแบบ ลงด้วยมือประมาณหนึ่งก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟองน้ำ ช่วยเกลี่ยเก็บงานเนาะ แล้วก็เกลี่ยไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แบบ จริงๆไม่นานนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ การลงรองพื้นนี่จริงๆแล้วเนี่ย 2 นาทีก็เสร็จ เมื่อก่อนนะคะ ก็เคยแอบคิดเหมือนกันว่า ลงรองพื้นมันยากอ่ะ มันใช้เวลาเยอะอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้อง วันไหนรีบๆก็ จะใช้แค่แป้งเนาะ ทาแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆนะคะ เราลงรองพื้นบ่อยๆนะ ลงรองพื้นเนี่ยจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ2นาทีก็แล้วก็ทาแป้งก็2นาทีครึ่ง แป้งฝุ่นอะเนาะ รวมแล้วก็2นาทีครึ่ง ก็ไม่ได้แบบใช้เวลาเยอะเกินไป เห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ที่มี สิวนะอยู่ที่บริเวณหน้าผากนะรองพื้นก็สามารถที่จะทำให้แบบว่า มันดูกลืนได้ อ่ะทีนี้ก็มาใช้ตัว Highlight Shading นะคะ สำหรับฝั่งที่เป็นตัวไฮไลท์นะคะก็จะเป็น สีสว่างเนาะ เราก็เอามา ใช้ในบริเวณที่เราต้องการให้มันสว่างขึ้นนะคะอย่างเช่นหน้าผากนะคะ ดั้งจมูกนะคะใต้ตามีแพนด้าของเราหางตาหางคิ้วเนาะ ที่จะมีตีนกา รอย ร่องแก้มช่วงร่องแก้มร่องน้ำหมากอย่างนี้เนาะ คาง ในส่วนของตัว shading นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เป็นสีเข้ม เราก็เอามาใช้บริเวณที่เป็นกรอบหน้าเรา เพื่อที่จะทำให้ดูหน้าผากแคบลงเนาะ ดั้งจมูกรวมไปถึงปีกจมูกนะคะ แล้วก็เอามาตัดกรามเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่มี ปัญหามากกว่านี้นะคะก็เน้นเฉพาะจุดได้เลย แล้วเราก็เอารองพื้นนะคะเกลี่ยไปค่ะ แล้วเราก็มาลงแป้งกันได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มา เติมคิ้วกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เนาะ ปัดแก้มกันเลย ในส่วนของตัวเซตอายแชโดว์นะคะ วันนี้นะคะ พี่ชีต้าจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ของศรีจันทร์นะคะ เป็นของ รุ่น Asava นะคะ เราก็มาใช้สีนี้นะคะ โดยพี่ชีต้านะคะ ก็จะใช้ palette ที่เขาสีใน palette ที่เขามีอยู่นะคะ ก็เอาสีนี้นะคะ สีน้ำตาลเนาะ เอามาลง เป็นรองพื้นนะคะ ชั้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีเทานะคะ เป็นสีที่สอง อันนี้นะคะ สีเทา ก็จะเอามาขัดเบ้าเนาะ เอามาไล่ใต้ตานิดนึงนะคะ ก็เอาสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีที่3จิกไปนะคะ ที่ปลายตา ทีนี้นะคะก็ใช้สีเมทัลลิกนี่นะสีเงินเงิน ทาทับทับทับไป เห็นไหม ก็แตะแตะไปนะ เห็นไหมแค่นี้ก็เก๋ละ ก็จะดูแบบ ลึกลับลึกลับนิดนึง สีน้ำเงินนี่เหมาะความแบบ ลึกลับนิดๆอ่ะทีนี้ก็มาลงอายไลเนอร์กัน ปัดมัสคาร่ากันเลย อีกข้างนะคะ เป็นยังไงมั่ง สีสวยอยู่นะ ใช้ลิปสติกสี แดงแป๊ดเลย เป็นยังไงมั่ง นะง่ายๆแค่นี้เองไม่ได้แต่งเยอะ แต่ก็ดูดีได้นะคะไม่ได้แบบใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะที่จะดูแล้วแบบ งงแล้วก็ ใช้ตามไม่ถูกเลยอ่ะเคยดู หลายๆท่านคือยอมรับว่าแต่งหน้าเก่งมากนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำตามได้แม้กระทั่งตัวเองนะเพราะว่าแบบ สีมันเยอะมากเลยอะไรเงี้ยเกินกว่าที่ จะเข้าใจ <laughs> คือแบบพยายามแบบว่าดูหลายรอบแล้วก็แบบใช้สีนู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบว่า ใช้จาก ตลับนี้ตลับโน่นตลับนี่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีขนาดนั้นไงเราไม่ได้มีแบบ ตลับตามเขาอยากแต่งตามอ่ะแต่มันทำไม่ได้อ่ะก็ พี่ชีต้าก็เลยคิดว่าแบบ การที่ตัวเองอะนะเอาแบบว่า พาเลทหนึ่งอะไรเงี้ย มาใช้ คือถ้าคุณซื้อตามคุณก็แค่ ไปซื้อตามพาเลทเนี้ยอันนี้เป็นของศรีจันทร์รุ่นนี้ คุณไปซื้อของศรีจันทร์ แล้วคุณก็ดูคลิปพี่ชีต้าใช่ไหมพี่ชีต้าใช้สีอะไร1 2 3อะไรอย่างเงี้ย ก็ลงตามนั้นจบ จบใน palette พยายามนะคะพยายามจะเลือกแบบว่า อายแชโดว์ที่มัน จบได้ใน palette อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าอายแชโดว์เนี่ยเขาจะมีมาสีมันแบบ เราดูแล้วเราก็แบบบางอันมัน ไม่จบใน palette เดียวมันต้องมีตัวช่วยจาก palette อื่นอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวนะที่เมื่อก่อนตอนเริ่มดูคลิปแบบว่าแต่งหน้าบางทีดูคลิปแต่งหน้าของคนอื่นแล้วแบบ คุณเอา palette นี้มาแต่ว่าคุณก็ต้อง มีใช้ palette ที่2 3 4แล้วทำให้เราแบบตามไม่ได้อะไรเงี้ย ความคิดส่วนตัวนะคะ ถ้าใครที่มีความคิดเดียวกันอะไรเงี้ยก็เราน่าจะ match กันเนาะ อย่างเงี้ยค่ะพี่ชีต้าก็เลยมองจากปัญหาที่ตัวเองเจอ ว่า อย่างบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ เลือกใช้สีไม่ถูกจริงๆเลือกคือแบบอาจจะไม่มีความรู้เรื่องของสีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเบสิกอะไรอย่างเงี้ยว่า สีไหนควรใช้ แล้วมันจะเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ อะไรเป็นโทนสีโทนร้อนอะไรเป็นสีโทนเย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้สีนี้แล้วสีที่สองควรเป็นสีอะไรซึ่งบางทีคนที่เขาแต่งหน้าเก่งๆอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาที่จะมาสามารถอธิบายได้อะว่า สีนี้เท่ากับสีนี้แต่แล้วมันก็มีเรื่องของสีตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ พี่ชีต้าเลยคิดว่าแบบ ให้มันจบใน palette เดียวอะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีเผื่อใครนะคะอยากจะแต่งตามอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาซื้อแล้วก็ตามนี้เลยมันง่ายนะก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากมาชวนสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาแต่งหน้านะคะ กลับมาสวยเป็นเพื่อนกันถ้าแต่งหน้าแล้วไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็แต่งอยู่บ้านค่ะแต่งออกไปซื้อกับข้าวไปเซเว่น ไม่มีอะไรทำแต่งหน้าเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยคือแต่งให้ตัวเองดูดีลุกขึ้นมาแต่งตัว อะไรอย่างงี้ ก็แต่งตัวให้มันดู เขาเรียกอะไรอะ เลือกเสื้อผ้าที่มันดูแบบว่าสีสันสดใสสีสันที่มันดูแบบ ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทำได้ แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเสื้อผ้าราคาแพงไม่เคยบอกให้ซื้อเสื้อผ้าราคาแพงนะคะอย่าเข้าใจผิดนะ คือเลือกเสื้อผ้าให้แบบ ดูดีดูอ่อนเยาว์ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงขนาด เสื้อเด็กจ๋าแบบ อะไรอย่างเงี้ยดูให้มันแบบว่า สมวัยดูดีดูสุภาพด้วยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่มาไกลแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบยังทันนะคะ อย่างน้อยนะคะก็วิธีที่พี่ชีต้าแนะนำเป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะแล้วก็ ไม่ได้เสียเงินอะไรเยอะแยะนะคะไม่ได้แบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ได้อันตรายด้วยนั่นคือ แต่งตัวนะคะแต่งหน้าแค่นั้นเองนะคะแค่นี้เราก็สามารถกลับมาสวยได้แล้วนะคะส่วนใครที่มีปัญหามากกว่านั้นนะคะก็ค่อยๆแก้นะคะ ทีละข้อทีละข้อนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังมีเวลายังทันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะกลับมาดูแลตัวเองนะคะก็ไม่ต้องคิดว่าเราทำเพื่อใครนะคะเราทำเพื่อตัวเรานี่แหละ พอเราสวยขึ้นเราก็สบายใจขึ้นนะคะดูดีขึ้นไปไหนใครก็ทักถ่ายรูปลงเฟซเราก็รู้สึกแบบ รูปดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาจะเข้ามาเม้นสวยจังอะไรวันนี้แต่งหน้าสวยจังวันนี้แต่งตัวสวยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้เรารู้สึกดีเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยยินดีเป็นเพื่อนนะคะ inbox มาคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ